สวัสดีค่ะ ดิฉันมาเรียมชุมรักษานะคะ หรือจะเรียกว่าพี่เรียมก็ได้นะคะ เป็นประธานฝ่ายผลิตภัณฑ์และการตลาดของวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนผึ้งจิ๋วชันโรงและผึ้งโพรงไทยม่วงทวนค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านม่วงทวน ตำบลหานเทา อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ วิสาหกิจของเราจะตั้งขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ เริ่มจากการที่ครอบครัว สิบสอง ครอบครัวนะคะ ปัจจุบันมี สามสิบสอง ครอบครัวค่ะ ได้รวมกลุ่มกันเพื่อเลี้ยงผึ้งชันโรงและผึ้งโพรงไทยนะคะ ในพื้นที่ประมาณ สี่สิบ ไร่นะคะ พร้อมกับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับนักเรียน และก็ผู้ที่สนใจทุกท่านค่ะ ปัจจุบันเรามีรังผึ้งประมาณ สองร้อยห้าสิบ รังนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีผลิตภัณฑ์เฉพาะน้ำผึ้งและก็นมแพะค่ะ ต่อมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เราเห็นว่าน้ำผึ้งและก็นมแพะเนี่ยสามารถต่อยอดในการสร้างผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้อีกนะคะ เราก็เลยสนใจผลิตสบู่กลีเซอรีนสมุนไพรค่ะ ซึ่งสบู่กลีเซอรีนของเราเนี่ยผสมนมแพะน้ำผึ้งแล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรมีสามสูตรนะคะ ก็คือสูตรผิวใส สูตรลดสิว แล้วก็สูตรลดฝ้าหน้าเด้งนะคะ แล้วก็เรายังทำเป็น handmade อยู่นะคะ ก็ก็ผลิตกลีเซอรีนเองค่ะ สกัดสารสกัดจากสมุนไพรเองค่ะ แล้วก็หลังจากผลิตแล้วเนี่ยให้สมาชิกทุกคนได้ทดลองใช้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็เลยเริ่มแนะนำให้แขก แล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมที่วิสาหกิจได้ซื้อไปทดลองใช้ก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยค่ะ ได้มาพบกับโครงการการเร่งการจัดตั้งและขยายธุรกิจของผู้ประกอบการอัจฉริยะ เอ็น อี ซี DIPROM ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือ Diprom Center สิบ นะคะ จากทาง Facebook ค่ะ ที่ให้ความรู้อย่างที่ต้องการนะคะ และก็ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ พี่เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็รีบสมัครโดยทันที และคาดหวังว่าจะได้รับความรู้เพื่อมาตอบโจทย์ของวิสาหกิจของเราได้ค่ะ สิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนะคะ ตอนเรียนนี่บอกได้เลยสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ กับการเรียนรู้ใน เจ็ด วัน แล้วก็การดูงานอีกหนึ่งวันค่ะ อาจารย์ทุกท่านที่มาให้ความรู้นี่เก่งมากๆเลยนะคะ ถ่ายทอดความรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ตั้งแต่เรื่องแนวคิดการทำตลาดในสถานการณ์ปัจจุบัน การวิเคราะห์ตัวเอง การมองจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวเอง เพื่อนำมาเป็นจุดแข็งในการทำตลาด การวางแผนการตลาด การเขียนเวิร์กช็อปแผนการตลาด บี เอ็ม ซี แล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปการทำตลาดบน TikTok ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของภาษีแล้วก็เครดิตคาร์บอนด้วย สิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถนำเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจได้อย่างมากเลยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันอยากขอขอบคุณทางหน่วยงาน Diprom Center สิบ ที่ได้จัดการอบรมที่มีคุณภาพดีๆ อย่างโครงการเร่งการจัดตั้งและขยายธุรกิจของผู้ประกอบการอัจฉริยะ เอ็น อี ซี DIPROM แบบนี้ให้กับผู้ประกอบการได้มีโอกาสเข้าถึง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจ และในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานทุกท่านนะคะ ที่ให้การดูแลทั้งสถานที่อบรม และก็อาหารกลางวันอาหารเบรกได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีความเป็นกันเอง แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆที่เป็นประโยชน์รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ และหากว่าโครงการของ Diprom Center สิบ จัดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะ ดิฉันก็ไม่ลังเลที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ